อัดคลิปต่อเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาคุยว่าเป็นเมียหรือเป็นทาสนะคะ ทุ่มเททั้งชีวิตเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวดูแลนะคะ ดูแลรักษายามป่วยไข้แล้วก็โดนดูถูกเหยียดหยาม คลิปนี้ก็เป็นคลิปของเมียฝรั่งนะคะ ที่แต่งงานนะคะ แต่งงานกับผู้ชายชาวชาวต่างชาติ เสร็จแล้ววันใดวันหนึ่งเมื่อผู้ชาย ป่วยนะคะ ป่วยติดเตียง ป่วยติดเตียงไม่พออารมณ์ร้ายด้วยนะคะ เพื่อนๆ หมายถึงว่าเงินเกษียณที่เคยเลี้ยงดูผู้หญิง เงินเกษียณก็เริ่มหมดแล้วเงินเกษียณก็ไม่มา เขาก็อ้างว่าเงินเกษียณไม่เข้าที่เมืองไทย คู่นี้เขาอยู่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆ แล้วผู้หญิงไทยตามธรรมเนียมไทยถ้าเรามีแฟนนะคะ พี่คนนี้เขาก็ค่อนข้าง เป็นคนธรรมะธรรมโมนะคะ ไปวัดทำบุญค่อนข้างจะหัวอ่อน คือกลัวบาปว่างั้นเถอะ ไม่กล้าทำร้ายใคร เออ เห็นว่าเป็นแฟนแต่งงานกันก็ดูแลกันอย่างดีตอนแรกนะคะ ผู้ชายก็เกษียณมีเงินมาใช้จ่ายที่เมืองไทย โอนเงินเข้าบัญชีที่เมืองไทย ไปไปมามาบอกว่าเงินโอนไม่ได้แล้ว เงินไม่มีแล้ว แล้วผู้หญิงในฐานะที่เป็นเมียก็ต้องเอาเงินของตัวเองที่มีมาดูแลผู้ชายเกษียณที่ป่วยติดเตียงไหนจะค่าแพมเพิร์สไหนจะค่าโรงพยาบาลไหนจะค่ารักษาพยาบาลค่าขนส่งค่าเหมารถอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็โดนดูถูกเหยียดหยามสารพัด วันใดวันหนึ่งเงินของตัวเองก็หมดไปเอาเงินเก็บไปกู้เงินธกสไปกู้เงินแบงก์มีอะไรขายนะคะ ขายเครื่องประดับขายของขาย ขายอสังหาริมทรัพย์ที่ตัวเองมีเพื่อเอามาเลี้ยงดูฝรั่งคนนี้เลี้ยงดูเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแต่ก็ยังดูถูกเหยียดหยาม อยากจะบอกเพื่อนๆว่าในกรณีแบบนี้นะคะ ถ้าแฟนของคุณเกษียณมันไม่มีเหตุผลอะไรที่บอกว่าเงินจะไม่โอนเข้าบัญชีนะคะ ก็แสดงว่าเขาเปลี่ยนบัญชีนั่นเอง เขาสามารถที่จะโอนเงินจากต่างประเทศที่เขาได้รับเงินเกษียณจากรัฐบาลหน่วยงานรัฐบาลที่เขาเกษียณนะคะ ที่ที่จ่ายเงินเกษียณสามารถโอนเข้าบัญชีที่เมืองไทยได้ทุกเดือน แต่ถ้าเงินเดือนเกษียณนั้นไม่เข้า หมายความว่าฝรั่งคนนั้นเขาได้เปลี่ยนเลขที่บัญชีเขาได้ทำเปลี่ยนบัญชี หมายถึงว่าไม่ยอมโอนมาที่บัญชีเมืองไทย แล้วก็มาโกหกผู้หญิงไทยว่าเงินไม่มีเงินไม่เข้า แล้วเราซึ่งเป็นผู้หญิงไทยซึ่งเป็นเมียที่แบบว่ามีความ มีความกตัญญูรู้คุณ แล้วก็มีความแบบว่ากลัวบาปนะคะ พี่คนนี้เขาก็อย่างที่หน่อยบอกว่าเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมเขาชอบไปวัดกลัวบาป แต่เขาลืมคิดไปว่าผู้ชายคนนี้ที่เขาดูแลนั้นทำร้ายเขาขนาดนั้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้หน่อยจะบอกว่าเงินเกษียณถ้าคุณยังได้ตราบใดที่คุณยังไม่เสียชีวิตนะคุณได้ตลอด เงินเกษียณนี้จะกินจนถึงวันที่คุณเสียชีวิตค่ะเสียชีวิตเมื่อไหร่เงินเกษียณนี้ก็จะตัดทันที ตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่คุณจะป่วยหรือคุณจะอะไรก็ตามเงินเกษียณนั้นก็ยังโอนเข้าบัญชีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆก็ถือว่าฝรั่งคนนั้นได้โกงโกงเมียตัวเองนะคะ เมียทั้งทั้งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สดูแลแล้วก็อารมณ์ร้ายอารมณ์สวิงแล้วก็ Aggressive มากเลยทำดีตั้งขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะบอกผู้หญิงไทยว่า ถ้าเกิดว่าเจอผู้ชายอารมณ์ร้ายอย่างนี้คุณไม่ต้องไปทนนะคะ ปล่อยให้อยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องไปดูแล ไม่ดูดูซิว่าจะอยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีเราแล้วจะอยู่ได้ไหม แล้วเขามาอยู่ประเทศของเรา เขาต้องพึ่งพาอาศัยเรา มาอยู่ในประเทศไทยจะมากร่างในประเทศไทยไม่ได้ เราอยู่ในประเทศไหนเราก็ต้องเคารพกฎระเบียบของประเทศนั้น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ แล้วเขาก็เช่นเดียวกัน เขาก็ต้องเคารพกฎระเบียบในความเป็นประเทศไทยด้วย แล้วเคารพเมียของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อนๆ หมายถึงว่าให้เกียรติ ไม่ใช่เมียดูแลอย่างดีขนาดนี้แล้วตัวเองก็ยังทำนิสัยแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะบอกว่าเราไม่ต้องไปดูแลเขาขนาดนั้นเอาแล้วจะให้ทำยังไงก็ถ้าเขาอารมณ์ร้ายขนาดนั้นก็ส่งเขากลับประเทศเขาเลย ให้เขาไปอยู่บ้านพักคนชรา แล้วเงินเกษียณของเขาก็ให้เขาดูแลตัวเองในต่างประเทศ ถ้าเงิน ถ้าเขาไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วเงินเกษียณไม่พอนั่นก็เรื่องของเขานะคะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบ ไม่ใช่มาขายบ้านมาจำนำบ้านมาจำนำรถนะคะ แล้วก็รักษาเขาแล้วเขาก็ไม่เห็นค่าเราเลยนะคะ แล้วดูถูกเหยียดหยามอีกก็มีผู้หญิงไทยหลายคนนะคะ อยู่กับฝรั่งในประเทศไทย แล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน พินัยกรรมอะไรก็ไม่มีทรัพย์สมบัติในต่างประเทศอะไรก็ไม่มี ไม่มีพินัยกรรมไม่มีอะไรให้เลย เสร็จแล้วพอฝรั่งป่วยหนักนะคะ แล้วเงินเกษียณที่เขาได้นั้นไม่เพียงพอ ผู้หญิงไทยก็ต้องไปขายรถขายบ้านเป็นของตัวเอง เอาบ้านทาวน์เฮาส์ไปจำนำเอารถไปขายเพื่อรักษาพยาบาลพอเขาตายไปแล้วลูกหลานของเขาที่อยู่ต่างประเทศก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย แล้วให้เรานั้นเซ็นรักษาพยาบาลในโรงพยาบาล อย่าลืมว่าถ้าเราเซ็นเข้าไปแล้ว เราจะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ คุณเซ็นค่ารักษาพยาบาลยินยอมให้พยาบาลให้หมอรักษา แล้วบิลค่ารักษานี่ราคาเป็นแสนนะคะ บางทีก็หลายแสน แล้วคุณไม่มีเงิน คุณไม่มีเงินที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลตรงนี้ แล้วเงินเกษียณของเขาก็น้อยนะคะ คุณรับผิดชอบเต็มๆเลย คุณอย่าไปคาดหวังว่าลูกเขาที่อยู่ต่างประเทศนั้นจะจ่ายเงินและส่งเงินให้คุณลูกเขาก็จะอ้างว่านะคะ ลูกติดของเขาที่อยู่ต่างประเทศก็จะอ้างว่าฉันไม่ได้เซ็น ฉันไม่รับรู้ เธอเป็นคนเซ็น เธอก็ต้องรับผิดชอบไป เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดในกรณีแบบนี้ต้องทำยังไง ถ้าคุณอยู่กับฝรั่ง โดยที่ไม่ได้แต่งงานและจดทะเบียนสมรสในเมืองไทย และค่ารักษาพยาบาลไม่พอ แจ้งสถานทูตของเขานะคะ เขามาจากประเทศไหนก็แจ้งสถานทูตนั้น ให้สถานทูตส่งตัวเขากลับ หรือให้สถานทูตแจ้งญาติเขาให้มารับตัวกลับหรือสถานทูตอาจจะส่งเขาขึ้นเครื่องบินแล้วค่าใช้จ่ายเหล่านั้นให้สถานทูตโทรไปทวงมีบิลมีใบเสร็จไปทวงลูกหลานเขาเองนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีนี้คือวิธีเดียวถ้าคุณนั่งรับผิดชอบแล้วคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วพอฝรั่งตายไปแล้วคุณมีหนี้ล้น คุณมีหนี้สินล้นพ้นตัว มันคุ้มไหมคะกับการที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณมีหนี้สิน แล้วคนตายก็ตายไปแล้วลูกหลานก็ไม่รับผิดชอบ มันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่ดูแล เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องดูที่สถานการณ์ด้วยว่าคุณแต่งงานจดทะเบียนสมรส หรือคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วเขามีอะไรไหมอย่างน้อยเขาก็ควรจะมี ทรัพย์สินมีเงินติดบัญชี หรือไม่ก็เขียนพินัยกรรมยกให้เราด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ และข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราไปเซ็นรับรองเพื่อรักษาพยาบาลโดยที่ลูกหลานเขาที่อยู่ต่างประเทศไม่ได้เซ็นด้วยนั้น อย่าลืมว่าคุณจะเป็นคนที่รับผิดชอบทั้งหมดนั่นเองค่ะ ส่วนเขาตุยไปแล้วเขาก็ไม่รับรู้เรื่องอะไรแล้วนะคะ แต่คนที่มีชีวิตอยู่คือตัวเรานั้นกรรมทั้งเป็นเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรก่อนที่จะลงมือเซ็นอะไรไปนี่ถามคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนว่ามันควรทำไหมทำแบบนี้คุ้มไหมอะไรประมาณนี้ เพื่ออ่าอันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีของหน่อยนะคะ เพื่อว่าคุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่เอาเปรียบคุณนั่นเอง แม้แต่คนที่มาอยู่กับคุณนะคะ บางคนมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ยกให้ลูกทั้งหมด แต่ให้เรามาดูแลรักษาพยาบาลจนตุยจากเราไป แล้วเราไม่ได้อะไรเลย แต่ทรัพย์สินที่อยู่ต่างประเทศนั้นยกให้ลูกตัวเอง อันนี้มันก็ไม่โอเคนะคะ อันนี้ฝากเตือนน้องๆสายฝอด้วยว่าถ้าคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสนั้น ก็คิดให้ดีๆนะคะ ที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าคุณจะอยู่กับฝรั่งหรือชาวต่างชาติ คุณควรจะจดทะเบียนสมรสนะคะ ทะเบียนสมรสนั้นมีประโยชน์มากเลยในอนาคต ถ้าเกิดว่าเขาตุยไปแล้วเป็นใดไปแล้ว คุณก็ยังได้เงินเกษียณเงินแม่ไม้ต่อจากเขานะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีสิทธิหลาย ๆ อย่างตามที่กฎหมายระบุถ้าเราเป็นคู่สมรสนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ